เก็บใบกระเทียมป่ามานะคะใส่เกลือ สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลนะคะ เพื่อนๆก็อยู่กับแม่นุชเนาะนี่ <laughs> เข้าบ้านมาแล้วจ้า คลิปที่แล้วที่พาเพื่อนๆไปเก็บใบกระเทียมป่ามานะคะ นี่ที่แรกแม่นุชว่าจะเก็บไว้ผัดกับตับ แต่ว่า แม่นุชเปลี่ยนใจแล้วแม่นุชกะจะ ล้างเนาะจ้านี่แม่นุชจะ ล้างเอาไว้ให้เขาล้างให้เขาสะเด็ดน้ำแล้วก็จะคลุกเกลือโรยเกลือไว้เอาไว้คั่นส้มคั่นส้มแบบอีสานก็คือว่า ผักดองนั่นเองจ้าบ่มีน้ำเข้ากะ ใส่เข้าลงไปนี่ อันนี้คือกระเทียมป่าที่ แม่นุชออกไปเก็บมาจากข้างบ้านนะคะแม่นุชก็จะ ล้างทำความสะอาดเขา เก็บออกมาได้บักหลายเลยจ้าพี่น้องนี่นี่นี่มาเบิ่ง แม่จะเอาใส่กะละมังให้เบิ่งนี่อันนี้เป็นดอกนะจ๊ะ ดอก ดอกแล้วก็ โอ้ยไม่รู้เก็บมาบักหลายเลย <laughs> ดองไปนี่จะกินทันบ่ล่ะนี่ นี่ใบ นะคะ แต่ว่ายุบลงกับบ่น่าสิหลายดอกไม่รู้จะคั่นใส่กะหล่ำซ้ำมือนำ แต่แต่กระเทียมป่ามันก็จะฉุนเกินไป เอาออกจากตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน หลายอยู่เด้พี่น้อง อันนี้คือกะละมังแบบ กะละมังแบบบักใหญ่เลยดอกไม่รู้ว่าจะเอาไว้ผัดแต่กะเปลี่ยนใจจ้ะคั่นส้มไปเลยดีกว่านี้งามๆอ่อนๆเลยจ้ะเดี๋ยวแม่นุชสิล้างคลุกเกลือไว้เอาถุงคลุมไว้แล้วก็มื้ออื่นจะเอาออกไปตากแดดแล้วเราก็จะ คั่นเนาะคั่นแบบอีสานดองแบบ อีสานบ้านเฮา สำหรับคนที่บ่มักกระเทียมหรือว่าพวกอันฝรั่งที่เขาบ่มักกระเทียมก็อาจจะ มื้อไปเฮ็ดงานก็ห้ามกินนะคะ <laughs> ดอกงามๆก้านยาวๆเลยจ้ะพี่น้องนี่นี่นี่นะคะ เดี๋ยวแม่นุชขอตัวไปล้างก่อนนะคะ นี่จ้า ตอนนี้เก็บเข้ามาแล้วเนาะแม่นุชก็เอามาล้างจ้ะ นี่ ล้างเทิงดอกล้างเทิงต้น ต่อให้จะเก็บมาข้างบ้านสะอาดปานใดก็มาล้างเอาเศษดินเศษหญ้าเศษอิหยังออกก่อนจ้ะพี่น้องก่อนที่ เราจะไปคั้นส้มเนาะ ฝนบ่ตกก็ดีอย่างหนึ่งจ้ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ โตหอยทากโตอิหยังมันบ่ทันได้ออกหลายจ้ะแถวบ้านแม่นุชนะ มันบ่ทันแดดมันบ่ทันเอ๊ยมันบ่ทันฝนต้องฟ้าวเก็บตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นดอกเขา นี่ก็จะล้างนะคะ เปิดน้ำใส่แบบ เปิดล้างหลายๆน้ำพี่น้องเศษดินเศษหยังจะได้ออกเนาะ ใส่น้ำใส่หยังไว้ ประมาณนี้นะคะ ชีวิตคนอีสานบ้านเรา ก็อย่าลืมคือที่หลายๆคลิปที่แม่นุชบอกนั่นล่ะจ้ะ ก่อนเก็บผักป่าพันธุ์พืชใดๆนะคะ ศึกษาจากผู้รู้ให้แน่ใจก่อน ไม่แน่ใจไม่เก็บไม่เสียดายนะคะ กระเทียมป่าในภาษานอร์เวย์เอิ้นว่า Ramsløk นะคะ ในภาษาอังกฤษเอิ้นว่า Wild garlic กระเทียมป่านะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ศึกษากฎหมายของประเทศนั้นๆก่อนว่าเป็นพืชพันธุ์ที่เขาสงวนบ่ เขตสงวนเราก็ห้ามเก็บประมาณนี้เนาะ อย่าให้ผู้ใดว่าเราได้ เพราะว่าเก็บไปเป็นกระสอบก็สิถูกจับถูกปรับได้เดะจ้ะ เขตสงวนเขตนี่ห้ามอิหยังนี่เนาะ เพราะว่ากระเทียมป่าก็เป็นพืชที่ขึ้นบัญชีแดงนะคะ เป็นพืชที่ มีความเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ แต่ก็เก็บได้ แต่ว่าเก็บให้พอกิน แค่ประมาณที่เรา จะกินเนาะจ้ะ นี่แม่นุชก็เดี๋ยวจะผัดค่อยจะออกไปเก็บใหม่ อันนี้ส่วนตรงนี้ที่เก็บมาก็จะคั้นส้มนะคะ เดี๋ยวจะซาวเกลือเนาะ
นี่จ้าแม่นุชจะใส่หัวกะหล่ำซัมเมอร์ไปนำจ้ะ เป็นหยังจั่งเอิ้นว่ากะหล่ำซัมเมอร์ เอิ้นถูกบ่ดอก ถ้าเป็นกะหล่ำปกติของนอร์เวย์มันจะแข็งๆ แต่กะหล่ำอันนี้มันจะกรอบๆจ้ะ นี่แม่นุชจะใส่กะหล่ำไปนำ มันจะได้มีความ มีความแบบหวานๆเนาะจ้ะ ใส่กะหล่ำไปนำ เอากะหล่ำไปล้างใส่นำ นี่ละพาไปล้าง นี่กะหล่ำกรอบๆ กะหล่ำมันก็จะ หวานๆไปนำเนาะจ้ะ นี่ไปคั่นใส่กันโรยใส่เกลือให้ผักมันยุบแล้วมันก็จะเข้าเนื้อ มันจะง่ายขึ้นในการคั่นจ้ะ นี่จ้ากะละมังใหญ่ๆแม่นุชล้างมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็น กะหล่ำซัมเมอร์นะคะแม่นุชก็จะ โรยเกลือแล้วเดี๋ยวเอาถุงคลุมไว้ให้เขายุบมื้ออื่นเราจั่งมาคั้น คั้นแล้วแล้วก็เอาไปล้างน้ำอีกรอบนึงจ้ะ ต้องเอาไปซาวน้ำเอาไปล้างอีกรอบนึงเนาะ คั้นส้มแบบ แบบอีสานบ้านแม่นุชน่ะเนาะ แบบที่ยายล้านพาเฮ็ด สูตรแม่ยายล้าน สูตรแม่ยายล้าน ทางภาคอื่นเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแม่นุชก็บ่แน่ใจคือกันเด้อพี่น้องนี่ กะเกลือแม่นุชจะใส่เกลือ เออ ใส่เกลือลงไป ใส่เกลือให้เขายุบๆแม่นุชใส่แบบ นี้เลยนี่จ้ะ ใส่โรยๆไป เอาไปตั้งไว้ให้เขายุบ ใส่แบบใส่หลายๆเลยจ้ะ เพราะว่าจั่งใด จั่งใดก็ต้องล้างอีกอยู่ดีน่ะพี่น้อง คลุกๆไป ใส่ไปสองช้อนใหญ่ๆแบบนี้แหละ เพราะว่าจั่งใดเดี๋ยวเราก็ล้างอีกอยู่ดี นี่ เห็นบ่ <laughs> จั่งใดเขาก็จะยุบลง คลุกๆไปครัวแม่นุชกะแคบๆเนาะ บ้านแม่นุชน้อยๆจ้ะพี่น้องนี่ คลุกๆไปให้เกลือมัน เข้าใส่เกลืออีกก็ได้ ใส่เกลือเข้มๆไปเลยเพราะว่าต้องเอาไปล้างน้ำเปล่าอีกอยู่ดี แม่นุชก็ใส่ถุงมือ <laughs> ใส่ถุงมือแบบนี้ล่ะ จริงถุงมือเฮ็ดอาหารก็มีอยู่ดอกมันอยู่ข้างล่างคร้านลงไปเอา จั่งใดก็ต้องไปล้างอีก เฮ็ดกินเองดอกจ้ะ <laughs> นี่คลุกๆไว้แบบนี้ เทิงกะหล่ำ เทิงกระเทียมป่า พยายามคลุกให้เขาถูกเกลือ มันจะได้ยุบลงมื้ออื่น มีน้ำมาพร้อมมันจะยุบบ่ล่ะ เอามือกดๆลงส่ำหนึ่งนั่นล่ะจ้ะแต่บ่ต้องกดหลายเพราะว่า ความที่ว่าผักมันยังบ่ทันยุบน่ะจ้ะผักมันยังกรอบอยู่น่ะมันจะหักมันจะแตกได้ คลุกให้แบบให้ เกลือให้หยังมันเข้าไปในผักของเรา พรมๆลงพอส่ำหนึ่งเดี๋ยวทานไปผักมันจะ ฉ่ำเกินไปเนาะพี่น้อง เทิงคั้นใส่กะหล่ำใส่อันนี้ ดึงๆออกมาจากกันจ้ะ นี่ เดี๋ยวมันจะเอา ถุง มาคลุมไว้แล้วไปตั้งไว้ข้างนอกมื้ออื่นตากแดดให้ผักมันยุบจ้ะบัดนี้ นี่มันก็จะยุบๆกดๆลงแต่บ่ถึงกับว่าไปบีบเขาให้ ให้เขาอัน ฉ่ำเกินไป อืมกลิ่นนี่แบบ <laughs> บอกกันว่าคันสามีบ้านใดบ่กินกระเทียมนี่ก็ กิน สุดยอดอยู่นะ ฝรั่งเขาบ่ค่อยกินกระเทียมหรอกนะเขาว่ามันเหม็น เขาอาจจะไปเฮ็ดอันซอสไปเฮ็ดเนยกระเทียม อันนี้ก็ดึงดึงออก เฮ็ดเองกินเองจ้ะ ประมาณนี้ สิกินส่ำใดก็ ค่อยเก็บมาเดี๋ยวมื้ออื่นก็จะคั้นเอาน้ำเขียวออก นี่ทำเฮ็ดไว้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยววันนี้จะไปเอาถุงมาคลุมไว้แล้วจ้ะนี่จ้าไปเอาถุงมาแล้ว <laughs> ถามว่าคลุมถุงมันก็จะมีฝุ่นมีหยังเข้าเนาะอันนี้ก็จะเป็นถุงขยะนั่นแหละจ้ะแต่ว่าเป็นถุงขยะใหม่เนาะบ่เป็นหยังใส่ ตะกี้โรยเกลือเพิ่มเข้าไปอีกโรยเกลือไว้ทั้งเทิงของผักแบบนี้ ไม่รู้จะเอาไปตั้งตากแดดไว้ข้างนอกจ้ะ คันเขายามร้อนแบบนี้นอร์เวย์ตอนนี้ ทุ่มกว่าแดดข้างนอกก็ยัง สว่างอยู่จ้ะ นี่นะคะ ก็จะปิดเขาไว้ เอาตัวหนีบถุงมา หนีบไว้ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปตั้ง ตากแดดไว้ข้างนอกนะคะ นอร์เวย์ยามหน้าร้อนก็มืดพุ่นละจ้ะ โหกะที่เขาบอกว่าดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะ แต่ว่าเมืองที่แม่นุชอยู่ยามอากาศดีๆก็สิถึงประมาณสี่ห้าทุ่มประมาณนั้นล่ะจ้ะก็จะสลัวสลัวเนาะ เดี๋ยวแม่นุชจะพาไปตั้งไว้ข้างนอก
พาออกมาอยู่ข้างนอกจ้ะแม่นุชจะบอกว่าตอนนี้ทุ่มประมาณยี่สิบ โอ้ยแดดส่องตา ทุ่มประมาณยี่สิบนาทีเด้พี่น้อง ยังบ่ทันมืดอยู่จ้ะ แม่นุชก็นี่เอา <laughs> กะละมังผักมาตั้งตากแดดไว้ ให้ผักมันยุบเนาะ เดี๋ยว แดดเบิดแม่นุชก็จะเอาเข้าบ้านแล้วก็เดี๋ยวมื้ออื่นเรามาคั้นส้มใบกระเทียมป่ากับกะหล่ำซัมเมอร์นอร์เวย์กันนะคะ <laughs> แดด <laughs> อากาศดีค่ะพี่น้อง ทุ่มยี่สิบแล้วนะคะ บ่ทันมืดอยู่แหม เบิ่ง บรรยากาศดีขนาดพี่น้อง มื้ออื่นก็เดี๋ยวสิพาปลูกผักเนาะ ต้องท่าเบิ่งคลิปหน้า ได้เวลาปลูกพงปลูกผักเฮ็ดสวนข้างนอกจ้ะ
มาเบิ่งกันจ้า นี่นี่นี่ส้มผักจ้ะส้มใบกระเทียมป่าคั้นมื้อนั่นจ้ะ ส้มกำลังพอดีเลยจ้ะพี่น้องส้มใบกระเทียมป่าคั้นรวมกับกะหล่ำซัมเมอร์เนาะจ้ะน่ากินบ่น่ากินบ่กะประมาณนี้จ้า กินเบิดไปแล้วกล่องหนึ่ง อันนี้เป็นกล่องที่สองจ้ะแม่นุชสิไปเก็บมาอัน คั้นแล้วก็แช่ช่องฟรีซด้วยกินยามหนาวอยู่จ้า สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะ เอาไลฟ์สไตล์นะคะชีวิตนอร์เวย์มาให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันจ้ะ นี่เลยนี่เลยแซ่บขนาดกินกับกินกับป่นจ้ะพี่น้องนี่นี่ ส้มผักแบบอีสานนั่นเอง จบคลิปแล้วพี่น้องก็อย่าลืมให้กำลังใจแม่นุชเด้อจ้าง่ายๆโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้จ้า เอาส้มผักมาให้เบิ่งเนาะไปละจ้าสวัสดีค่ะ